กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษานะครับ ก็มีพระสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ วันนี้ก็นำพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์พระเนี่ยเป็นขนาดเขื่องนะครับ ไม่ใช่เป็นขนาดใหญ่นะครับ พิมพ์เนี้ย นะครับ พิมพ์จะ ไม่ค่อยใหญ่ปีกไม่ค่อยกว้างนะครับ ขนาด นับตั้งแต่จาก เส้นด้านบนลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบดูแล้วพิมพ์พระจะมีขนาดเล็กนะครับ ก็ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ สร้างมากมายหลายแม่พิมพ์นะครับ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ พิมพ์พระเนี่ย ก็อยู่ที่ว่านะครับ เราจะ เจอรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ลักษณะของเนื้อพระก็มีนะครับ ดูง่าย นะครับ เป็น เนื้อปูนสุกด้วยนะครับ แล้วก็ มีปูนดิบด้วยนะครับ เนื้อพระค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ พุทธศิลป์ก็นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังอยู่แล้ว นะครับ ลำตัวคอดครึ่งองค์นะครับ สวยงามพุทธศิลป์ นะครับ พระพักตร์ค่อนข้างที่จะ กลมสวยนูนนะครับ พระเกศจะหลุดซุ้ม นะครับ แขนทั้งสองด้านเห็นไหมครับ แกะได้สวยงามนะครับ ไม่ล่ำจนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป หน้าตักนะครับ หน้าแข้ง เห็นไหมครับ มีหน้าตักนะครับ มีเส้นชายจีวร ฐานก็แกะได้เหมาะสมสวยงามนะครับ พิมพ์นี้ถือว่าสวยนะครับ ฐานสิงก็คมชัดสวยงามนะครับ ฐานชั้นที่สามจะล่ำใหญ่นะครับ ฐานเนี่ยแจนกระดกนิดนึง นะครับไอ้รูปแบบเฉียงแบบนี้นะครับ อาจจะกร่อนในบางองค์เนี่ยผมเห็นมาเยอะนะครับ สึกกร่อนบินไป ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ที่ว่าพิมพ์ไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเนื้อปูนนะครับ อย่าลืมไม่ใช่เนื้อพลาสติกเนื้อเรซินนะครับ ที่ไม่ทำปฏิกิริยากับค่ากรดด่างนะครับ ที่จะไม่เกิดการผุกร่อนเลย นะครับ เนื้อปูนสร้างมาเป็นร้อยกว่าปี เพราะฉะนั้นนะครับ ย่อมเกิดการสึกกร่อนได้หมดอะนะครับ อย่าไปเน้นชี้วัดตรงอะไรครับ ตรงตำหนินะครับ ไม่มีเหมือนของในหนังสือ ไม่มีเหมือนในตำรานะครับ ตอนนี้กดพระใหม่ๆมันมีเลยนะครับ แต่ผ่านการเวลามานับเกือบสองร้อยปีแล้ว นะครับ อะไรมันก็ไม่อยู่แน่นอน นะครับ ก็เหมือนชีวิตอ่ะ เพื่อนคิดดูสิครับ คนที่เขาสร้างพระยุคต้นๆเนี่ย นะครับ ที่เขาครอบครองมาก่อน นะครับ ก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะครับบรรพบุรุษ นะครับคนที่ทำพระไว้ให้เราลูกหลานรุ่นหลังเนี่ย นะครับ พระในบางองค์บางรุ่นก็อาจจะผุพังสูญสลายไปตามกาลเวลาก็มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผุพังในเนื้อผงปูนนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพื่อนไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับ จะมาพุทธศิลป์พิมพ์ตรงตรงนั้นตรงนี้นะครับมันไม่ได้ ตรงนี้เมื่อขยายเนื้อขึ้นมาเพื่อนๆดูนะครับมีปูนสุกเห็นไหมครับ ลักษณะของปูนสุก เนี่ย ละอองปูนสุกและก็เนื้อปูนสุกด้วยเนี่ยบริเวณนี้เป็นละอองปูนสุกกับเนื้อปูนสุกนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระค่อนข้างอ่อนถ้าปูนสุกปกคลุมเยอะเนี่ย นะครับ การงอกของปูนสุกเนี่ยนะครับ ในพระที่อ่อนน้ำมันตังยิ้วเนี่ย นะครับ เนื้อเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อปูนสุกด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าถึงจะถึงสีน้ำว่านนะครับ แต่ลักษณะการผุกร่อนของเนื้อปูนเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับพระเนื้อปูนสุกแตกต่างกับพระเนื้อมุกนะครับ พระเนื้อมุกนะครับ จะมีความฉ่ำนวลนะครับและมันหนึบนุ่มกว่านะครับ แตกต่างกับพระเนื้อปูนสุกนะครับพระที่ออกไปทางลักษณะปูนสุกก็เป็นรูปแบบนี้นะครับมีละอองด้วยนะครับเนื้อก็ผุกร่อนด้วยนะครับเนื้ออ่อนนั่นเองนะครับ พระที่ออกไปทางปูนสุกนี่ส่วนมากเนื้อจะอ่อนนะครับ แล้วเนื้อก็จะค่อนข้างที่จะหยาบด้วย เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ดูลักษณะพระพักตร์เห็นไหมครับมีรูปแบบของการหดตัวของเนื้อปูนที่ชัดเจนนะครับพระที่ดูง่ายเนี่ยเพื่อนๆสังเกตลักษณะง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าแม่พิมพ์ไหน นะครับ ไม่ว่าแม่พิมพ์ไหนของวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโย นะครับถ้าเกิดการหดเหี่ยวของเนื้อปูนนะครับที่เป็นธรรมชาติ นะครับลักษณะอย่างนี้ดูง่ายไม่เหมือนพระที่แต่งมานะครับพระที่ทำมาผ่านการอบนะครับผ่านการปั้นเนื้อผสมสีเข้าไปนะครับ พระเนี่ยตอนนี้ก็ปั้นผสมน้ำว่านผสมตังยิ้วใหม่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อพระก็เหมือนพระใหม่ทั่วไปนะครับเพื่อนลองไปดูพระสมเด็จรุ่นใหม่ๆ นะครับแต่พระปัจจุบันใช้ลักษณะการปั๊มนะครับก็คือปั๊มโรงงานปั๊มเครื่อง นะครับไม่เหมือนพระโบราณสมัยก่อนนะครับเขาก็ใช้ มือกดไม้ปาดกดทับแค่นั้นเองนะครับ การหนึบแน่นเนี่ยจะแตกต่างกับพระโรงงานนะครับ ลักษณะความหดตัวของเนื้อปูนนะครับรูปแบบการหดเหี่ยว เห็นไหมครับมีชัดเจนนะครับแล้วก็เกิดรูปแบบการงอกขึ้นมานะครับ ถึงจะเนื้อปูนสุกนะครับแต่ก็มีบ้างแหละปูนดิบนะครับลักษณะการงอก เห็นไหมครับลักษณะของเนื้อปูนสุก ก็จะเป็นลักษณะเนื้อยุ่ยๆนะครับ เนื้อผุๆนะครับนี่ก็คือรูปแบบนะครับของเนื้อปูนสุกเห็นไหมครับ กายภาพของเนื้อปูนเหล่านี้ นะครับ เป็นทั้งละอองแล้วก็เป็นทั้งกายภาพของเนื้อปูนด้วย ทำได้ยากนะครับถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเขาจะทำอะไรครับ เนื้อด้านในนะครับ จะเรียบตึง แล้วก็ ทาปูนทับมานะครับคือลองที่พิมพ์อ่ะลองลองไว้ในแม่พิมพ์อ่ะนะครับแล้วก็ปั๊มหรือกดนะครับทำเก๊เนี่ยก็ปั้นเนื้อผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมาส่องดูเนี่ยคล้ายๆจะเหมือนของจริงอ่ะนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับเนื้อปูนสุกเนี่ย นะครับเนื้อพระจะผุยุ่ยนะครับเป็นพระค่อนข้างที่จะเป็นเนื้ออ่อน นะครับลักษณะการผุกร่อนแต่ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยไม่มีนะครับคำว่าเนื้ออ่อนเพราะว่าเขาผสมสีผสมสารเคมีลงไปสวมกาวลงไปนะครับ เนื้อจะแกร่ง และลักษณะสีสันวรรณะนะครับก็จะแตกต่างนะครับจะแตกต่าง จะไม่มีความหลากหลายพูดง่ายๆนะครับ จะไม่มีลักษณะการหดตัวเห็นไหมครับของเนื้อปูนที่เห็นได้ชัด เนี่ยลักษณะการงอก นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยพิจารณานะครับหลักการและรูปแบบเหล่านี้นะครับ รูปแบบเหล่านี้นะครับมันต้องเกิดขึ้นด้วยกลไกระยะของการเวลานะครับ ไม่ใช่เป็นรูปแบบของการทำเก๊เนี่ยเห็นไหมครับการหดตัวของซุ้มแล้วก็เกิดรูปแบบการงอก เนี่ยพระที่ดูง่ายนะครับ อย่าไปเชื่อตามคุณเซียนนะครับ ว่าพระแบบนี้เนื้อไม่ถึงนะครับยังไม่เก่า นะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับรูปแบบความเก่าของเนื้อผงปูนเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ไปเชื่อตามไอ้คนเซียนท่านะครับ ตระกูลบางทั้งหลายนะครับ ไอ้สมาคมพระเก๊ทั้งหลาย นะครับรูปแบบความเก่าเป็นยังไงล่ะอธิบายให้ถูกต้องสิครับ ไม่ใช่รูปแบบความเก่าอยู่ที่ตำหนินะครับอยู่ที่การ นะครับผดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนนะครับที่ผ่านกาลเวลา ลักษณะการผุพรุนลักษณะความเหี่ยวนะครับ ลักษณะการกร่อน เนี่ย นะครับ พระผ่านมาสองร้อยกว่าปีแล้วเกือบสองร้อยปีแล้วไม่เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ น้อยมากอ่ะพระที่จะไม่กร่อนที่จะไม่ผุเลยอ่ะนะครับ ค่อนข้างที่จะหาพบเจอได้ยากนะครับผมบอกว่าพระที่จะสมบูรณ์แบบอย่างนั้นนะครับแทบจะไม่เคยเห็น นะครับ เนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายก็คือเป็นพระที่ชาวบ้านเขาใช้อ่ะนะครับ ที่เป็นของชาวบ้านนะครับเพราะว่าเขา บูชาอยู่แล้วนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ การหดตัวของเนื้อปูนเกิดขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็เหี่ยวย่น เนี่ยเพื่อนๆดูบนซุ้มสิเห็นไหมครับ มีเม็ดปูนงอกเป็นกระจุกเป็นกระแจะเนี่ย เห็นไหมครับเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นผด เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือกายภาพนะครับของปูนดิบ ที่งอกอยู่ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ธรรมชาติพระแท้ นะครับ เพื่อนๆที่ถ่ายภาพมานะครับผมขอแนะนำให้ถ่ายได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นสีสันเดิมนะครับ อย่าไปตกแต่งสีภาพนะครับ ถ่ายไม่ชัดอย่างเงี้ย นะครับตอนที่นำมาบรรยายผมจะมาปรับเองนะครับผมจะรู้ว่า นะครับคุณถ่ายมาสีจริงขนาดนี้นะครับ ตรงไหนที่ไม่ชัดผมก็มาปรับเองนะครับ แต่ถ้าคุณปรับมาเต็มที่แล้วนะครับดูให้เหมือนเก่าดูให้มันสวยนะครับ พอมาดูจริงเนี่ย นะครับที่เพื่อนๆส่งมาเนี่ยนะครับจะแตกต่างไปเยอะ นะครับ เมื่อคนอื่นเขาเข้ามาดูเขาจะเช่าเนี่ย นะครับถ้าไม่ตรงกันเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่ายากนะครับ ต้องทำให้เหมือนองค์จริงทุกอย่างถ่ายให้เหมือนสีสันวรรณะของจริงทุกอย่างนะครับเมื่อเรานำมาพิจารณาเนี่ยนะครับ จะพิจารณาได้ง่ายว่าเนื้อปูนผสมสีหรือเปล่านะครับปั้นเนื้อมาใหม่หรือเปล่า บางองค์นะครับโปกคราบปูนนะครับ ทาคราบรัก นะครับเมื่อถ่ายภาพก็อาจจะดูยากไม่เหมือนองค์จริงนะครับเนี่ยถ้าได้ส่ององค์จริงเนี่ยนะครับพิจารณาได้ทุกองค์ นะครับ ผมก็พิจารณาตามรูปแบบพระที่ท่านส่งมาเลยนะครับ ถ้าองค์ไหนที่ชัดเจนว่าแท้เนี่ยนะครับ ผมก็จะนำมาโปรโมทให้เลย เนี่ยเห็นไหมครับรูปแบบการงอก พระที่ทาสีลงรักเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆถ่ายภาพเนี่ย อาจจะดูว่าเนื้อปูนหยาบๆเป็นเหมือนเม็ดปูนนะครับที่งอกนะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นแค่เนื้อปูนเฉยๆนะครับที่ทำมาใหม่ นะครับรูปแบบการงอกเนี่ยต้องเห็นเกิดขึ้นชัดเจนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเป็นใหญ่ๆนะครับ ลักษณะการงอก ที่เป็นลักษณะที่ดูง่าย เห็นไหมครับการหดตัวนะครับเนี่ยขอบในด้านข้างนี่ผุกร่อนนะครับเนื่องจากมีปูนสุกนะครับที่งอกทับถมขึ้นมาเยอะๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะพระใช้ ลักษณะของพระชาวบ้านนะครับ เป็นของแท้ที่ดูง่าย ความฉ่ำของน้ำมันนะครับ เนี่ย เพื่อนดูสิครับ สีเนื้อพระเป็นธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเป็นของเก๊ที่ทำเก๊กันเยอะมากช่วงนี้นะครับ ไอ้สีสันวรรณะเนี่ย ของเก๊เนี่ยจะเป็นโซนเดียวทั้งหมดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับของตระกูลท่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจว่านะครับแท้กับเก๊มันแตกต่างกันยังไง เพื่อนๆดูเนื้อองค์นี้ไว้นะครับจำไว้ เห็นไหมครับรูปแบบการงอกนะครับลักษณะของเนื้อการหดตัวของเนื้อปูนนะครับบริเวณนี้บริเวณนี้นะครับ จำไว้ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู ของเก๊ อ่านะครับ นี่คือของเก๊ ที่เป็นของนิตยสารท่านะครับ ที่นำมาลงขายเพื่อนๆดูนะครับ นำมาลงขายเท่าไหร่ครับ สิบล้านนะครับ สิบกว่าล้าน ได้แต่อะไรครับ ได้แต่เส้นบังคับพิมพ์นะครับได้แต่พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับที่แกะมาเหมือนเป๊ะ นะครับแต่รูปแบบความเก่ามีบ้างไหมครับไม่มีเลย ดูลักษณะการงอกนะครับ ในรอย แตกรานเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆดูให้ดีสิครับ ผิวพระ อบมาเป็นโซนเดียวทั้งหมด นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ผมถึงบอกว่าของเก๊นำมาปะปนมีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะครับ เนี่ย นะครับ นี่คือเก๊นะครับ เนี่ยแต่ว่าผมตีว่าแท้นะครับพระผมเยอะมากเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้มีเยอะนะครับแต่ดูแล้วยังไงก็เก๊ ดูทีครับผ่านมาร้อยกว่าปีกับสองร้อยปีนะครับลักษณะการผุกร่อนไม่มีเลยนะครับมีแต่อะไรครับคล้ายๆเนื้ออะไรคล้ายๆเนื้อกังไสอ่ะนะครับแต่แบบนี้มันแตกลายงาแต่ในบางองค์ไม่แตกลายงา นะครับ ไอเนื้อกังไสเนื้อปูนเพชรอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ ลักษณะการหดเหี่ยวของชั้นปูนมีบ้างไหมครับไม่มีนะครับ รูปแบบการงอก มีไหมไม่มีเลย เนี่ย แท้นะครับ อยู่ที่ตระกูลท่านะครับไม่รู้ท่าพระอาทิตย์ท่าไหน นะครับเนี่ยแท้ สิบล้านนะครับหลักล้าน เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย การหดตัวการกร่อนของซุ้มของพุทธศิลป์มีบ้างไหมไม่มีเลยนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นสันเนี่ยแกะมาใหม่นะครับผิวพระก็เรียบตึง นะครับเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยหาว่าผมพูดเกินจริง นะครับ เก๊ทั้งรุ่นน่ะ เหมือนกันหมด ทุกจุดอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่มีตรงไหนที่จะหดเหี่ยวเลยนะครับไม่มีตรงไหนที่จะเกิดรูปแบบการงอกบ้างเลย ลักษณะพระแบบนี้นะครับเก๊นะครับได้แค่ แกะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงมานะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นซุ้ม นะครับ เนี่ยแกะเลียนแบบนะครับ แกะเลียนแบบแม่พิมพ์ แต่ที่จริงแล้วเป็นของเก๊เพื่อนๆดูเหลี่ยมสิครับเนี่ย ดูง่ายๆอ่ะนะครับดูความคมของเส้นสิครับ นี่คือเหลี่ยมนะครับ พระที่แกะใหม่เนี่ย พยายามดูขอบสันเหล่านี้ถ้าไม่งอกไม่กร่อนบ้างนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นนูนเป็นเหลี่ยมคมๆเนี่ย ส่วนมากและของเก๊นะครับเพราะว่าแกะมาใหม่นะครับ จะมาเป็น ทำเหมือนของเก่าที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยกว่าปีไม่ได้นะครับของเก่ามันต้องกร่อนมันต้องผุบ้างนะครับมันต้องงอกบ้างแต่นี้อะไรครับ เก๊ทั้งดุ้นนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับอย่างที่ผมบอกว่าเรียบตึงและคมชัด เป็นลักษณะยังไง นะครับเป็นลักษณะของเก๊ล้วนๆเนี่ย นะครับ ดูสิครับ เนี่ยเก๊นะครับอย่าไปหยิบจับนะครับอย่าไปเช่านะครับพระแบบนี้ นะครับ เนี่ยดูให้ดีนะครับของเก๊เนี่ยไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ นี่เก๊นะครับ สายตาเราเนี่ยตามแนวทางการศึกษาผมดูว่าเก๊เลยนะครับเก๊แน่นอน อ่าทีนี้เราไปดูของแท้นะครับ ไปดูหน้าพระช่องเรา เนี่ยเพื่อนๆดูของแท้สิครับ เนื้อปูน เกิดการหดแห้งเหี่ยวย่นเห็นไหมครับเกิดการงอก นะครับเพราะว่าพระนี่สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับดูระดับพื้นผิวสิครับ เห็นไหมครับนี่คือของแท้ นี่คือรูปแบบของเนื้อผงปูนนะครับ ที่เป็นของแท้ที่เป็นของจริงนะครับ นี่คือการ วิวัฒนาการของเนื้อปูนกายภาพของเนื้อปูนนะครับที่ผ่านกาลเวลาเห็นไหมครับดูพุทธศิลป์เข่าสิ เกิดการอะไรครับหดตัวนะครับของชั้นปูนที่ชัดเจนเห็นไหมครับหดเหี่ยวลงไปชัดเจนแล้วก็เกิดรูปแบบการงอกนะครับ ธรรมชาติของพระแท้จะมีความหลากหลายนะครับ เห็นไหมครับดูเส้น ฐานสิ เมื่อดูอย่างเงี้ยเกิดการหดเหี่ยวที่ชัดเจนเกิดรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับ เนี่ย ของไอ้พวกตระกูลท่าได้แค่อะไรครับได้แค่พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับอ่าตามนี้ เห็นไหมครับธรรมชาติใครหลากหลายกว่าหน้าพระใครเนี่ยสวยกว่านะครับเพื่อนๆคิดดูเอาเองจะใช้หลักการรูปแบบไหนนะครับในการศึกษาพระนะครับ เพราะว่าพวกนี้บางทีมันก็มั่วนะครับเอาของเก๊มาปะปน นะครับเอาของเก๊มาผสมลงด้วย นะครับ ใช้แนวทางการชี้ตำหนิ มันก็เลยมีแต่ของเก๊ๆครับมันไม่น่าเชื่อถือ ยังมีอีกหลายองค์นะครับเดี๋ยวจะจะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกคลิปหน้านะครับไอ้ของเก๊เนี่ย นะครับ ดูรูปแบบการหดตัวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ คุณจะปั้นเนื้อยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทำสีสันวรรณะให้เหมือน แต่เมื่อคุณกดพระลงไปในแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ยังไงก็จะไม่ได้กายภาพนะครับเหมือนพระเก่าที่ผ่านกาลเวลานะครับที่ก่อเกิดอะไรครับการหดตัวของชั้นปูนแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย การหดตัวนะครับความเหี่ยว นะครับแห้ง ย่นแล้วก็งอก นะครับ มีทั้งเนื้อปูนสุก นะครับกายภาพของเนื้อปูนสุก นะครับที่ชัดเจนเห็นไหมครับเกิดการหดแห้งหดตัวของชั้นปูน นะครับที่ชัดเจน เห็นไหมครับนี่คือพระเก่า แต่ถ้าเป็นของเกเนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ผิวพระเนี่ย นะครับผสม กาวผสมสารเคมีมาแค่แกะพิมพ์ให้เหมือนแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็นำมาชี้ตำหนิแล้วก็นำมาตีพิมพ์ในนิตยสารท่านะครับ เพื่อสมลงนะครับกับพระแท้ ที่มีบ้างเก๊บ้างแท้บ้างนะครับสมลงกันไปนะครับ องค์เมื่อกี้นะครับเป็นสิบล้านนะครับ เนี่ยหน้าพระองค์นี้ของผมสวยกว่าเยอะนะครับของช่องการศึกษาเนี่ยนะครับ เนี่ย เพื่อนดูดีครับ ของเราเนี่ยหลักหมื่นนะครับ เพื่อนๆดูพระเนี่ยนะครับอย่า ไปคิดนะครับตีค่าเงินนะครับว่าหลักล้านต้องแท้นะครับพระสมเด็จไม่มีหรอกนะครับหลักพันหลักหมื่น ต้องดูที่ศึกษาก่อนดีครับต้องดูที่เนื้อปูนก่อนดีครับ อ่า นะครับ ไอ้คำว่าสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยนะครับมันเป็นการหลอกลวงนะครับ มันเป็นการกำหนดพระที่แพงเวอร์นะครับจนเกินไป เพื่อให้ คนอื่นเขาคิดว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้อยู่ที่พวกกลุ่มเซียนเหล่านี้นะครับต้องเป็นราคาหลักล้านสิบล้านนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อกำจัดพระแท้ให้ออกไปครับเพราะมันจะได้ขายของเก๊นะครับเพื่อกำหนดราคากันขึ้นมานะครับ นี่คือกลโกงนะครับการเห็นแก่ตัว นะครับ พระแท้มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาและทำความเข้าใจก็จะรู้เลยนะครับว่าของแท้มันมีอยู่เยอะนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉพาะไอ้กลุ่มเซียนเก๊นะครับ ที่นำมาชี้ตำหนิแล้วตั้งราคากันแพงเวอร์ นะครับ จนคนทั่วไปเนี่ย พอได้ยินคำว่าพระสมเด็จนะครับโอ้ยเก๊ทั้งนั้นแหละไม่มีหรอกนะครับหายาก เพราะมึงไม่ศึกษานะครับมึงไม่รู้อ่ะ มึงก็บอกว่าหายากสิครับมึงอ่านแต่หนังสือเก๊นะครับดูแต่ทีวีที่โปรโมทนะครับแม่งเอาพระออกมาอยู่แต่ในกรอบ นะครับ แล้วก็ถ่ายนะครับไม่เคยที่จะมาขยายแบบนี้นะครับให้เขาดูว่าของสิบล้านเนื้อหาสาระเป็นยังไง นะครับ อ่านำมาอธิบายหน่อย เนี่ยมันแท้อย่างนี้นะอธิบายสอนให้คนดูไม่มีนะครับ แม่งไม่เคยแกะออกมาจากกรอบ และเมื่อคนดูเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการโฆษณานะครับ อ่ารูปแบบเหล่านี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อไปในตัวนะครับ ออกรายการพิธีกรพิธีกรคนนั้นและพิธีกรนะครับว่าจะจัดเวลาจะนะครับอ่าทำรายการพระเครื่องก็ไปเอาแต่กลุ่มก้อนนี้มานะครับ แล้วผมถามผมนั่งดูเนี่ยนะครับหลายๆรายการไม่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเล่าแต่อะไรครับประสบการณ์นะครับโอ้เขาบูของท่านนั้นของท่านนี้ตกทอดมาถึงนั่นตรงนี้ไอ้พวกนี้มันจะอ้างรายละเอียดแบบนี้นะครับ เพื่อให้รู้ถึงที่มาไง นะครับ ว่าเป็นของเจ้าสัวนั้นตกทอดมาถึงนี่องค์ราคาเมื่อก่อนห้าล้านตอนนี้อัพไปสิบห้าล้าน มันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับเพื่อเป็นการชักจูงนะครับ และพิธีกรที่ถามอ่ะผมถามหน่อยนะครับ มันก็ดูพระกันไม่เป็นนะครับมันก็ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้อ่ะเรื่องพระเครื่อง นะครับ ไม่ว่าตระกูลท่านี้แม่งมันจะ บอกว่ายังไงก็เชื่อหมดอ่ะ นะครับ แล้วก็มาชี้นำทางที่ผิดๆนะครับและอยู่แต่ในกรอบบอกโอ้โหองค์นี้แท้อย่างนั้นแท้อย่างนี้แล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับประวัติที่มาอ่าของท่านนั้นของท่านนี้นะครับ อ่า ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นนะครับประสบการณ์โอ้โหอย่างโน้นอย่างนี้มันขี้โม้ไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับไอ้พวกนี้ ไม่มีใครเปิดมานะครับอธิบายเนี่ย สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นก็เรียนรู้ได้ด้วยเนี่ย นะครับเป็นสิ่งเป็นหลักการเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เพื่อเพื่อนๆท่านอื่นนะครับอ่าหรือนักศึกษานักสะสมพระเครื่องท่านอื่นได้ศึกษาเรียนรู้นะครับได้เป็นแนวทางที่ถูกต้องมันไม่ทำนะครับ นะครับ ผมถึงบอกไอ้พวกเซียนเก๊เนี่ยนะครับมันเข้าข้างตัวเองเห็นไหมครับไอ้บางนะครับไอ้เซียนบาง ไอ้ตระกูลบางเนี่ย อ่าเพื่อนๆอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับ หันกลับไปดูคลิปของมึงบ้างนะครับว่ามึงอ่ะโคตรเข้าข้างตัวเองนะครับ ของเกมก็นำมาโปรโมทนำมาโชว์นะครับ แล้วอะไรครับไอ้ตระกูลนี้ก็หนักหน้าไปเรื่อยนะครับ เปิดแกะพระมาจากกรอบ เอาปลายมาต้องชี้เพื่อนๆดูนะครับต้องแกะเว้าไปทางนี้ต้องแอนต้องโค้งโอ้ต้องไปแบบนี้เลยต้องคมต้องลึก นะครับอ่าถ้าเจอรอยอะไรครับเป็นเส้นเป็นร่องนิดนึงเนี่ย แบบนี้ต้องมีนะครับเป็นรอยมวลสารหลุด นะครับมันขี้โม้ทั้งเพ เป็นรอยมวลสารหลุดเนี่ยนะครับมันก็มีที่เป็นมวลสารที่อยู่ระดับพื้นผิวนะครับแต่เป็นการสึกกร่อนนะครับการผุพรุนของเนื้อปูนเนี่ยที่เขาบอกว่ารอยปูไต่รอยหนอนด้นก็คือการ นะครับหดแห้งเหี่ยวย่นนั่นเองนะครับการหดตัวของเนื้อปูนนะครับเนื่องจากปูนเนี่ยมีความชื้นนะครับคายน้ำคายความชื้นนะครับขับเอาน้ำมันออกมานะครับก็ทำให้เนื้อปูนเกิดการหดตัวครับ หดตัวก็เกิดความเหี่ยวนะครับเมื่อเหี่ยวไปนานๆนะครับก็แห้งแห้งเหี่ยวนะครับ เกิดจากความเหี่ยวก็มีน้ำมันขึ้นมานะครับมาอยู่ระดับพื้นผิวก็ทำให้เกิดการอะไรครับทำให้เกิดการงอกของปูนดิบนะครับ นี่คือวิวัฒนาการนะครับเรื่องของชั้นปูนของปูนเปลือกหอยนะครับในบางองค์เนื้ออ่อนไปนะครับก็ออกไปทางเนื้อปูนสุก นะครับมีรองปูนสุกงอกมาด้วย นะครับ มีทั้งละอองที่เป็นการทับถมของละอองปูนสุกนะครับแล้วก็มีทั้งเนื้อปูนสุก กายภาพของเนื้อปูนสุกเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะการ ผุกร่อนนะครับเป็นพระเนื้ออ่อนพระแบบนี้นะครับผุพังได้ง่าย นะครับ เนี่ย เมื่อเทียบกับพระตระกูลท่าแล้วนะครับหน้าพระเราสวยกว่าเยอะนะครับแม่พิมพ์เนี้ยสวยมาก แท้ดูง่ายนะครับ ผมพยายามที่จะหาพระแท้นะครับ ที่ดูง่ายเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับได้เรียนรู้และรับชมและศึกษานะครับ เพื่อเป็นหลักนะครับในการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังของแท้นะครับ เมื่อเราส่องเนี่ยนะครับเราก็มีหลักหลากหลักหลากหลายนะครับ ที่เราจะนำมาพิจารณานะครับอย่างที่ผมบอกตลอดนะครับพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ต้องมีความหลากหลายนะครับทางธรรมชาติวิทยากายภาพของเนื้อปูนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะโซนเดียวสีเดียวนะครับ พระที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมบอกว่ายาก น้อยมากนะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพระที่อยู่ที่ชาวบ้านที่เป็นพระตกทอดเนี่ยนะครับ หรืออยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับ อ่าอยู่ที่บ้านเราโดยเราไม่รู้ตัวเพราะว่าเพื่อนๆนักสะสมพระเครื่องใหม่ๆนะครับ นะครับที่เกิดยุคหลังเนี่ย ผมก็เกิดยุคหลังนะครับแต่ก็ศึกษาพระมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพระของคุณปู่เนี่ยที่อยู่บนหงบนหิ้งเนี่ยนะครับ หยิบมาดูก็ไม่รู้ว่าแท้ว่าเก๊หรอกนะครับถ้าคนไม่ได้ศึกษาเนี่ยผมบอกเลยนะครับเอาของแท้ไปตั้งราคาสิบล้านเนี่ยนะครับ อ่า ยิ่งเป็นพระวัดระฆังเนี่ยนะครับสมเด็จวัดระฆังไปตั้งเนี่ยโหไม่มีใครคิดว่าเป็นของแท้หรอกนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดูไม่เป็น นะครับดูไม่เป็น นะครับสำหรับเซียนหลายๆท่านหรือเพื่อนๆนักสะสมพระเครื่องหลายท่านเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าบางคนนี่ดูเป็นนะครับว่าเป็นเนื้อเก่าปูนเก่า นะครับแต่เมื่อเขาถามแฟนพระสมเด็จก็ไม่กล้าบอกนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเชื่อตามแนวคิดของไอ้พวกเซียนท่าครับ ของแท้ต้องเป็นสิบล้านนะครับพอบอกว่าแฝนสมเด็จเนี่ยนะครับโอ้ยไม่มีหรอกของเก๊ตรงนั้นแหละที่อยู่ที่ชาวบ้านนะครับเพราะพวกนี้มันเคยตีพิมพ์นะครับอ่าเคยออกสื่อนะครับ ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับบางขุนพรหมเนี่ยที่อยู่ที่ชาวบ้านทั่วไปมันไม่มีนะครับกลุ่มเซียนไปคว้านซื้อมาหมด ผมถามไอ้กลุ่มเซียนไหนคนไหนที่ไปคว้านซื้อนะครับ มึงมีหลักฐานบันทึกหรือเปล่าถ่ายรูปเก็บไว้ไหมนะครับซื้อจากนายคนไหนคนไหนบ้างนะครับ ผมบอกเลยไม่ว่าไม่มีอ่ะนะครับ เป็นการกล่าวอ้างเลื่อนลอยล้วนๆนะครับ เป็นการอะไรครับกันท่าพระแท้ไงนะครับรับพระเก๊เข้ามานะครับ รับพระเก๊เข้ามาเพื่อจะมาขายในกลุ่มก้อนของตัวเองนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ทำเป็นหนังสือเก๊ ให้คนอื่นเขาศึกษาในแนวทางที่เก๊ๆมาตลอดนะครับ นะครับแล้วก็ไม่มีเคยใครนะครับที่เคยได้ของแท้อ่านแต่หนังสือเก๊นะครับ ก็ดูไม่เป็นอ่ะ ขนาดดูเนื้อเหมือนของมันเป๊ะนะครับ เอาไปให้มันดูอ่าเก๊นะครับเนื้อยังไม่ได้ยังใหม่ เพื่อนๆว่ามันจะไหลไหมล่ะครับ นะครับ ทั้งทั้งที่พระแท้น่ะ ผมบอกเลยเนี่ยเปรียบเทียบกับไอ้เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับหน้าพระเนี่ย อ่ะให้ดูอีกรอบนะครับ ให้ดูอีกรอบ กับของเก๊ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือของเก๊ นะครับ เนี่ย เก๊ร้อย